สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การอัปเดตสถานะตลาดประจำรอบบ่ายวันนี้ อย่าลืมนะครับ ใครที่สนใจกำลังมองหาห้อง Signal ที่เน้นการเทรดทองคำอยู่นักลงทุนก็แอดไลน์ ID ด้านล่างได้เลยนะครับ PPAOPO หรือจะเป็นในส่วนของ WeTrade ตอนนี้ Broker WeTrade เขามีห้อง Signal ให้นักลงทุนได้เข้าร่วมกับแบบฟรีๆแล้วนะครับ ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใด หยิบโทรศัพท์ของท่านขึ้นมาสแกน QR Code ที่ด้านล่างนี้ได้เลยครับผม สวัสดีนักลงทุนนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การอัปเดตสถานะตลาดประจำรอบบ่ายวันนี้ โดยภาพรวมแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าคุยกันถึงสกุลเงินหลักนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าอยู่ในช่วงของการปรับฐานสถานะตลาดผสมกันเลย ยูโรอยู่บริเวณที่หน้าของตารางห่างกันกับ US ดอลลาร์แต่ก็แข็งค่าเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นนะครับ จากการที่เราลองสังเกตดูดัชนี Dollar Index แล้วเนี่ยก็พบว่าเพิ่งจะมีการปรับตัวย่อลงมาเองครับ ปัจจุบัน Dollar Index วิ่งอยู่ที่ระดับ 92.0 นะครับยิวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ ปรับตัวอ่อนค่าลงเช่นเดียวกันตั้งแต่ในช่วงของวันศุกร์ที่แล้วเลยนะครับ ตอนนี้ก็ยังคงปรับตัวอ่อนค่าอยู่ที่ระดับ 1.2240 การปรับตัวอ่อนค่าทั้งยิวพันธบัตรแล้วก็ตัวของ Dollar Index นะครับจะช่วยสร้างปัจจัยสนับสนุนให้กับราคาทองคำทำให้แท่งเทียนปัจจุบันเนี่ยสามารถที่จะฟื้นกลับขึ้นมายืนเหนือระดับ 1,810 อีกครั้งหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นแนวรับที่มีความสำคัญมากๆเลยครับทุกท่าน ในช่วงเช้าที่ผ่านมามีหลุดไปเหมือนกันนะ ลงไปแตะเนี่ยถึงประมาณแถวแถว 1,808 เลยทีเดียว ก็เล่นเอานักลงทุนฝั่งหน้าบายตกใจกันไปตามๆกันนะครับ ทีนี้เราไปดูในส่วนของตัวข่าวนอกตารางครับ มีการรายงานจากสำนักข่าว Forex Life นะครับ ได้ออกมากล่าวไว้ว่านายโรเบิร์ตแคปแลนประธานเฟดสาขาดัลลัส จะมีการออกมากล่าวปราศัยในวันพุธที่ 4 สิงหาคม เกี่ยวกับความจำเป็นในการทำ QE Tapering ทุกท่านตรงนี้เนี่ยให้ระวังนะอาจจะกระทบกับราคาทองคำก็ได้ บางคนถามว่าเอ๊ะคุณมันอาจจะกระทบยังไงครับ ตัวนี้มีผลเหรอ ถ้าเกิดเขาพูดเกี่ยวกับในทำนองที่อยากจะทำ QE Tapering ไวๆเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นลบกับราคาทองคำได้ อย่างสาเหตุที่ทำให้ราคาทองคำนะครับปรับตัวย่อลงมานอกเหนือจากในเรื่องของการเทขายทำกำไรตั้งแต่คืนวันศุกร์เนี่ยสำนักข่าว YLG นะครับทุกท่านก็มีการแจ้งเข้ามาเหมือนกันนะครับว่าการที่ทองคำมีการปรับตัวย่อลงมาเกิดจากการที่นายเจมส์บอลลาร์ดนะครับประธานเฟดสาขาเซนต์หลุยส์ได้ออกมากล่าวไว้นะครับในทำนองที่อยากจะเร่งการขึ้นดอกเบี้ย หนุนการทำ QE Tapering มันก็เลยทำให้ทองคำเนี่ยย่อตัวลงมา แต่ถ้าถามว่าถ้าเป็นสาเหตุตรงนั้นจริงๆเนี่ยตลาดเกิดความกังวลมากมายหรือยังก็ต้องบอกเลยนะครับว่ายังไม่เท่าไหร่นะทุกท่านเพราะว่าในช่วงเช้านี้ดัชนีฟิวเจอร์สเนี่ยยังอยู่ในทิศทางแดนบวกอยู่เลย สนับสนุนให้กับออสเตรเลียแล้วก็นิวซีแลนด์นะครับไม่ได้ให้ทำการปรับตัวอ่อนค่ามากไปกว่านี้ครับ และนี่ก็คือการสรุปข่าวสารทั้งหมดประจำช่วงบ่ายวันนี้ สวัสดีครับ